แต่ว่าความเป็นจริงในชีวิตปกติแล้วตื่นมาแปรงฟันแล้วก็กินข้าว หลังจากกินข้าวเสร็จ แปรงฟันอีกรอบ สวัสดีค่ะ แอนนี่ล่ามประจำคลินิกฟันโซลบราวน์ค่ะ ตื่นมาตอนเช้าอันดับแรกดื่มน้ำก่อนหรือไม่คะ หรือว่าไปแปรงฟันก่อนอันดับแรกคะ ปกติแปรงฟันหลังอาหารกันใช่ไหมคะ ถ้าทำสิ่งที่จะบอกต่อไปนี้เป็นอย่างแรกในตอนเช้า สามารถช่วยให้สุขภาพช่องปากดีขึ้น และก็เพิ่มภูมิคุ้มกันได้ดีค่ะเป็นที่ทราบกันดีอยู่นะคะว่าการดื่มน้ำหนึ่งแก้วขณะตอนที่ท้องว่างในตอนเช้าจะช่วยเพิ่มอัตราการเผาผลาญของร่างกาย และก็ดีต่อภูมิคุ้มกันและก็การอาการท้องผูกค่ะ อย่างไรก็ตามแบคทีเรียในช่องปากเพิ่มขึ้นเป็นจำนวนมากในขณะที่นอนหลับ และก็ในกรณีของผู้ที่สูบบุหรี่มีกลิ่นสารนิโคตินสูงนะคะจากผลการสำรวจพบว่าแบคทีเรียในช่องปากมีความแตกต่างมากกว่า สามสิบ เท่าเลยนะคะ เมื่อเทียบกับระหว่างคนที่แปรงฟันทันทีหลังตื่นนอนกับคนที่ไม่ได้แปรงฟัน ดังนั้นจึงควรแปรงฟันก่อนแล้วค่อยดื่มน้ำค่ะ หลังจากตื่นนอนนะคะ ถ้าดื่มน้ำทันทีโดยที่ยังไม่ได้แปรงฟัน แบคทีเรียในช่องปากที่สะสมมาทั้งคืน สามารถซึมเข้าสู่ร่างกายของเราได้ค่ะแต่ว่าความเป็นจริงในชีวิตปกติแล้วตื่นมาแปรงฟันแล้วก็กินข้าว หลังจากกินข้าวเสร็จ แปรงฟันอีกรอบสำหรับคนที่ไม่ค่อยมีเวลาและก็คนที่ ฟันแล้วก็เหงือกอ่อนแอ จะทำให้มีความลำบากที่จะต้องแปรงฟันหลายครั้งหลายรอบ ฉะนั้นตื่นมาตอนเช้าสิ่งแรกให้ใช้น้ำยาบ้วนปากก่อนนะคะหลังจากที่กินข้าวเสร็จก็ค่อยแปรงฟันแบบนี้ก็ดีค่ะ ถ้าเป็นเมื่อก่อนรู้วิธีแปรงฟันแบบสาม สาม สามใช่ไหมคะ หมายถึงแปรงฟันวันละสามครั้งภายในสามนาที แล้วก็หลังอาหารสามมื้อ แต่ล่าสุดเมื่อไม่นานมานี้มีการแนะนำให้เปลี่ยนเป็น สอง สอง หนึ่ง ค่ะหมายถึงแปรงฟันวันละสองครั้งตอนเช้าและก็ตอนเย็นนะคะ วันละสองนาทีโดยประมาณ และก็ใช้ไหมขัดฟันร่วมด้วยวันละหนึ่งครั้งค่ะ ที่คลินิกฟันของเราคุณหมอและก็เจ้าหน้าที่ก็จะบอกและก็แนะนำให้คนไข้ของเราใช้ไหมขัดฟันหลังการแปรงฟันอยู่แล้วนะคะ ไม่จำเป็นต้องแปรงฟันให้มากๆหลายๆรอบ แต่ควรแปรงเบาๆ แล้วก็แปรงให้ละเอียด แล้วก็การแปรงฟันขนาดที่เรามองกระจกอะค่ะ มันจะมีประโยชน์มากนะคะ เพราะว่าสามารถช่วยให้เราเห็น จุดหรือว่าตามซอกไหนที่ยังมีเศษอาหารติดอยู่ไม่สะอาด ก็จะเป็นการช่วยให้เราตรวจสอบได้ง่ายขึ้นค่ะ ตารางนี้แสดงดัชนีการเกิดฟันผุเป็นตัวเลขนะคะ ถ้าดูตรงนี้จะเห็นเลขชี้กำลังต่างๆ ตั้งแต่ผลไม้ไปจนถึงขนมและก็น้ำแกงต่างๆ อาหารที่มีดัชนีสูงๆแบบนี้นะคะ ยิ่งต้องแปรงฟันให้เร็วหลังอาหารนะคะ เพื่อป้องกันฟันผุค่ะฉะนั้นแปรงฟันทันทีหลังอาหารดีกว่านะคะ แต่ก็มีหลายความคิดเห็น เช่น หลังจาก สามสิบ นาที หรือว่าภายใน สาม นาทีค่อยแปรง สรุปว่าจะแปรงช่วงไหนไม่ว่ากันนะคะ แต่ขอให้แปรงให้ดีให้สะอาดก็ถือว่าโอเคแล้วค่ะ ลองเปลี่ยนวิธีการแปรงฟันหลังตื่นนอนตอนเช้า บ้วนปากด้วยน้ำยา เสร็จแล้วดื่มน้ำตาม แล้วก็หลังจากนั้นก็กินอาหารเช้า แล้วก็แปรงฟันตามลำดับดูนะคะ แปรงฟันตอนเช้าก่อนนอน แล้วก็ใช้ไหมขัดฟัน หลังจากที่แปรงฟันก่อนนอนเสร็จ รับรองว่าภูมิคุ้มกัน และก็สุขภาพช่องปากดีขึ้นแน่นอนค่ะ ขอบคุณที่ดูคลิปของเรานะคะ